สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิดทุกผู้ทุกคน ตอนนี้สะพรกะ ไปสอนกับลูกสาวเนาะ สอนหาแนวอยู่แนวกิน กินแลง แต่บ่ฮู้สิได้หยังเนาะสิได้ซิวหรือสิได้หวก ไปสอนทางนี้ยังบ่เคยไปจักเทื่อเนาะ ไปกับเด็กๆ
สบายดีป่ะลุง สบายดีป่ะลุง สบายดีป่ะลุง
ลูกสาวกับหลานสาว ไปยัง มาฮอดบ่อนสอนไปที่เรียบร้อยพี่น้อง มาขอสอนนำเข้าเจ้าเนาะ โอ้เถียงนาเพิ่น ผู้ เพื่อนสะพรอยู่พุ่นเนาะเห็นขาวๆคือมีมอยู่พุ่นเนาะ แล้วก็อันนี้ก็เถียงนาเข้าเจ้าเนาะมาขอสอนในไหนาสอนละหัวกบเนาะ ก็ได้สอน แล้วพี่น้อง สอนได้สองบาทแล้วเนาะได้ลูกปลาคอแน่แล้วก็ได้ละหัวกบแน่เนาะ ก็สิสอนต่อพี่น้องให้ลูกสาวเป็นมือกลองสะพรสิสอนคนเดียวเนาะ เอาเลย หาอยู่หากินมากินแลงพี่น้องเอ้ย เอาแล้วช่างผัดเขา
สอนกับหลาน โอเค
เหี่ยวยศ ฮะเหี่ยวยศ
กูไม่เงี้ยดิ
โอ้กู กูเอาอันเอาไม้คานตีบ่ ฮะ เอาไม้คานตีกูเหี่ยวยศบ่
อย่าเกาะ
เดี๋ยวก่อน
แม่แม่มาสอนให้ด้วยนี่บ่
มาไว้ลูกมาไว้
กบกบกบหือกบกบหือกบหือกบ
สบายดีพี่น้องสบายดีอีกรอบ
สบายดีป่ะลุงสบายดีพี่น้องบ่ใหญ่ เดี๋ยวนะ
แม่
หืม
แม่ห้าคืออะไรแท้
พี่ดุดบอก
อะไรที่ว่า
อืม อืม แฮ่แล้ว อืม อืม กบเฮาขุบเอาได้ นี่นะกบเฮาขุบเอา แม่อันนี้นะ
อะ
อียังอันนี้นะ อียังนี่ ยาวนี่
หืม
อียังตัวยาว
เหนียวเหนียว
เหนียวกินได้อยู่
กัดมือมึงเด้อ กินได้แหละ
ก็ได้นะ
คือบ่เก็บเอา
คือบ่เอาสะโต
อืมไปทำไมด่านครบมือ
นี่เอากว่าอยู่ยังเอาเอามือนะก็ได้สอน มือนะก็ยังเอา
สอนน้องกว่าเพลงกูลงหลุกไร
ว่าเอาไปสอนน้องว่าเพ่ง น้องชิโน่
พักคลิปไว้ก่อนลูก
จนเปื่อนไปแข็งแม่กะ
ไปแล้ว
อืม
แล้วหัวพี่น้องเมื่อยเด้ ถอนช่องมันบ่ได้ ถอนผู้เดียวค่อยแน่ เก็บลูกเก็บ
แม่
ไม่ใช่ผู้ผู้
กู มันมาได้สักกันได้เลย
เอาเบิ่งไหม เราไปสิกดตัวนี้ไปกดตัวนี้
เปิ้ล
อย่ามาใกล้อีนะโอ้ย
ออกกันลูก เรามาสิบเงียงแล้วไหมล่ะ สอนให้ลุ่มบ่ได้ให้นี่ไข่แน่บ่ได้เก็บ
จ้าอย่าไปจะเล่านี่นะ
เออเออเออ
โอ้ยอีอันนี้มันปะ
ไปไหนไปไหนแม่จุ อือหนังจ้า
ลุงเห็นบ่นี่มันกินกูหลายบาทแล้ว
ไปน้ำปะ
บ้านักเดี๋ยวไปเลยหน่อย ถึงไปต้องยักแหละนัก
มามามา อืมมันแดงไผ่ แดงไผ่ครบเอาออกดู ย่อออกก่อนจ้าออกก่อนลูก มาแดงไผ่ในแยงนี่ แล้วอัน จ้าออกนะ เก็บดิ อืม
เขาบอกสิเก็บอยู่ยังไปเก็บของเรา เลี้ยง
มือนั่นไปสอนมือนั่นก็หลดลงพี่น้อง ขาเขียวเลยเนาะ หลดล้ม มันลื่นพ้นตก
แล้ว
ถ้าว่าลงคลิปซ่าก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง อันนั้นเนาะ สัญญาณบ้านชาวพรมันบ่ค่อยมี โอ้ เผื่อไปอยู่หักซ่า เถื่อลงไว้มือนี้มืออื่นจังไป มืออื่นจังลงให้ ลงข้างไว้เผื่อเพิ่นสิไปให้ก็บ่มันคอย เมื่อ เมื่อบ่ลอย
อืม ถ่ายคลิปป่ะแม่
บ่ถ่ายอีกบาทหนึ่งสอนอีกบาทหนึ่งพอ เพื่อใส่เพื่อมันยุบลงมันได้น้อยเดียว
อือหือขืนกูยังมัน
โอ้ย หาของกินก็จะมันทุกข์จะมันยาก มาถือเอาลูก
ถูกเลยบ่
ทุกข์แล้วเฮ้ย
นั่น
เพิ่งบ่ได้สิใหญ่
ถ้าไปอย่าง
จะมันหาเลี้ยงจะมันทุกข์จะมันยาก
ถ้าไปอย่างถูก ถ้าไปอย่างไง
หืม แต่เป็นหยังจะบ่อยากใหญ่
แล้วเนี่ยมันเป็นยังไง
หืมสิอยากเป็นอยากน้อยไปฮอดมื้อใดเมื่อยเลี้ยงได้
เมื่อจะเมื่อย
เมื่อยหาเลี้ยงแล้วว่าก็หาเลี้ยงตัวเองแล้วว่าเลี้ยงใหญ่ก็ เมื่อยได้ได้
กูมีจดมีจดกูจด กูจด น้องเพื่อนสบายเลย น้ำเหนียวเลย น้ำแหงน้ำ
เหนื่อยเด้
มา
เมื่อบัดนี้เนาะ ทำเลย
อืม
เอาพี่น้องมาฮอดนี้สะพรก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้เนาะ
สบายดีป่ะลุงสบายดีพี่น้อง
ก่อนอื่นก็ สะพรก็ลงคลิปไปคลิปที่แล้วก็ถ้ามันผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเนาะ เพราะว่าสะพรก็จำเป็นอีหลีเนาะเพราะว่าช่างเพิ่นก็ ถามเงินอันค่าสร้างเนาะสะพรก็บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดแนวใดเนาะสิคุยกันทางใด
เอามา
ก็ ขอโทษขออภัยหลายๆนำ เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะที่มันบ่เหมาะสมแล้วก็ขอโทษขออภัยนำ อ่า คุณแม่แล้วก็นำผู้ใหญ่ใจดีเบิดสุขุสุคนเนาะ เพราะว่าสะพรก็มันก็จำเป็นอีหลีมันบ่มีทางเลือกพี่น้องก็เลยต้องออกมาเว้าเนาะ ก็สบายดีพี่น้อง บาย พอได้กินเนาะ พอได้มกอยู่